อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือคำตอบ 2 ของท่านพระอาจารย์ไพศาล วิสาโล หัวข้อประเพณีพิธีกรรม ความเชื่อตอนที่ 4 คำถามที่ 12 ผมศึกษาใคร่อยากรู้ว่ากฎแห่งกรรมทำงานกับอะไร What ที่ไหน Where เมื่อไหร่ When อย่างไร How มันจึงสามารถติดข้ามภพข้ามชาติได้ ขอความเมตตาช่วยคลี่คลายให้กระผมด้วย ผมพลิกตำรับตำราหลายห้องสมุดหลายสำนักหลายอาจารย์ยังไม่พบคำตอบครับ คำตอบ กฎแห่งกรรมเป็นกฎธรรมชาติเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ ส่งผลต่อทั้งกายและใจ เช่น ถ้ากินเหล้าเป็นนิจก็ทำให้เจ็บป่วย อวัยวะพิการ ถ้าเป็นคนเจ้าอารมณ์ก็ส่งผลให้เป็นโรคความดันโลหิตสูง ถ้ามีเมตตาจิตใจก็สงบเย็นเป็นต้น กรรมสามารถส่งผลต่อชีวิตคือจิตใจและบุคลิกภาพ อีกทั้งยังส่งผลต่อผู้อื่นและสังคมโดยรวมได้ด้วย กรรมบางชนิดให้ผลในปัจจุบันคือภพนี้ บางชนิดให้ผลในภพหน้า บางชนิดให้ผลในภพต่อๆไป กรรมบางชนิดถ้าไม่ได้โอกาสที่จะให้ผลภายในเวลาที่จะออกผลได้ เมื่อผ่านเวลานั้นไปแล้วก็ไม่ให้ผลอีก อย่างหลังนี้เรียกว่าอโหสิกรรม เรื่องของผลกรรมเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเพราะมีเหตุปัจจัยมากมาย ยากที่จะหาคำตอบแบบเจาะจงลงไปด้วยการใช้ความคิด พระพุทธเจ้าตรัสว่ากรรมวิบากเป็นอจินไตยอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่ควรหาคำตอบด้วยการคิด อย่างไรก็ตามอาตมาอยากอธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่า สมมติมีต้นไม้ต้นหนึ่ง ถูกสารพิษหรือสารกัมมันตรังสีจนยีนกลายพันธุ์ เมื่อเอาเมล็ดพันธุ์ของต้นนั้นไปปลูก ต้นไม้ที่ออกมาก็จะกลายพันธุ์ไปด้วย และสามารถส่งผลให้ต้นไม้รุ่นต่อๆไป กลายพันธุ์เช่นเดียวกัน การกลายพันธุ์ของต้นไม้นั้นสามารถส่งต่อไปหลายรุ่นได้โดยผ่านทางยีน จิตของเราก็เช่นเดียวกัน หากมีการปรุงแต่งเพราะกรรมไม่ว่ากุศลหรืออกุศลก็ตาม คุณภาพจิตดังกล่าวก็สามารถส่งต่อไปได้ แม้จะมีการเกิดดับอย่างต่อเนื่องก็ตาม ความสืบเนื่องของคุณภาพจิตนั้น บางอย่างสามารถข้ามภพไปได้ และส่งผลต่อนิสัย พฤติกรรม และวิถีชีวิตของบุคคล แต่ทั้งหมดนี้สามารถแปรเปลี่ยนได้ ขึ้นอยู่กับกรรมที่สร้างขึ้นใหม่ รวมทั้งบริบทแวดล้อมด้วย อาตมาขออธิบายย่อๆแต่เพียงเท่านี้ คงไม่สามารถให้คำตอบแก่คุณได้หมด ด้วยเหตุผลดังได้กล่าวแล้ว คำถามที่ 13 โยมทำงานเกี่ยวกับสิทธิความหลากหลายทางเพศ ซึ่งมักเจอคำครหาของคนส่วนใหญ่ ที่บอกว่าคนที่เป็นกระเทย ทอม ดี้ เกย์ เลส มีกรรมในชาติก่อน ชาตินี้เลยเกิดมาเป็นเช่นนี้ หนังสือที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธหลายเล่มก็สอนแบบนี้ เช่น เป็นเพราะประพฤติผิดลูกเมียคนอื่น จึงอยากถามว่าจริงหรือไม่ในทางศาสนา ถ้าไม่ใช่เราจะแก้ไขอคติหรือความเชื่อผิดๆนี้ได้อย่างไร คำตอบ ความเชื่อที่พูดถึงนั้น เมื่อสาวหาที่มาก็จะพบว่า ส่วนใหญ่มาจากคัมภีร์อรรถกถา ไม่ได้มาจากพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นคัมภีร์สำคัญที่สุดสำหรับชาวพุทธ อรรถกถาเป็นคัมภีร์ชั้นรอง อันที่จริงแล้วมีพุทธพจน์มากมายที่เตือนชาวพุทธไม่ให้มองทุกอย่างว่าเป็นผลของกรรมเก่า ถึงกับตรัสว่า ความเชื่อที่ว่าสุขหรือทุกข์ในปัจจุบันเป็นเพราะกรรมในอดีตชาติ เป็นความเชื่อนอกพุทธศาสนา ในอีกที่หนึ่งได้ตรัสถึงสาเหตุของความเจ็บป่วยว่าไม่ได้เป็นเพราะกรรมเก่าเท่านั้น แต่ยังมีสาเหตุมากมายเช่น มีดีเป็นสมุฏฐานก็มี มีเสมหะเป็นสมุฏฐานก็มี มีลมเป็นสมุฏฐานก็มี มีการประชุมแห่งเหตุเป็นสมุฏฐานก็มี เกิดจากความแปรปรวนแห่งอุตุก็มี เกิดจากการบริหารตนไม่สม่ำเสมอก็มี เกิดจากถูกทำร้ายก็มี แล้วยังตรัสต่ออีกว่าสมณพราหมณ์เหล่าใด มีวาทะมีความเห็นอย่างนี้ว่า บุคคลได้เสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นสุขก็ตาม เป็นทุกข์ก็ตาม เวทนาทั้งหมดนั้นเป็นเพราะกรรมที่กระทำไว้ในปางก่อน สมณพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าแล่นไปไกลเกินสิ่งที่รู้กันได้ด้วยตนเอง แล่นไปไกลเกินสิ่งที่ชาวโลกรู้กันทั่วว่าเป็นความจริง ฉะนั้นเรากล่าวว่าเป็นความผิดของสมณพราหมณ์เหล่านั้นเอง นัยยะของพุทธพจน์ดังกล่าวอาตมามีความเห็นว่าสามารถนำไปใช้กับความทุกข์หรือสถานการณ์แบบอื่นได้ด้วย รวมทั้งความยากจนหรือเพศสภาวะ อย่างไรก็ตามการโทษกรรมเก่าว่าเป็นสาเหตุของความทุกข์ทั้งมวลนั้น เป็นความเชื่อที่แพร่หลายมานาน การจะแก้ไขไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าจากพระไตรปิฎกโดยตรง หรือได้รับรู้พุทธพจน์ดังกล่าว ก็จะเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนา แต่จะว่าไปแล้วในความเห็นของอาตมา อดีตเป็นอย่างไรมาจากไหน ไม่สำคัญเท่ากับว่าปัจจุบันทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะยากจนเพราะเหตุใดก็ตาม แต่หากเราไม่ท้อถอย ไม่เอาแต่ก่นด่าชะตากรรม ทำความเพียรอยู่เสมอ ชีวิตย่อมมีโอกาสเจริญงอกงาม ดีกว่าคนที่ร่ำรวยเพราะพ่อแม่เป็นเศรษฐีแต่เกียจคร้าน หยิบโยงไม่สู้งาน ถึงแม้จะพิการเพราะกรรมเก่า แต่ถ้าไม่คิดว่าเกิดมาเพราะใช้กรรม พยายามทำความดี มีธรรมเป็นที่พึ่ง ก็สามารถมีความสุขได้ และอาจจะสุขยิ่งกว่าคนที่มีร่างกายครบ 32 แต่ไร้ศีลหรือวางใจไม่เป็นด้วยซ้ำ ในทำนองเดียวกัน เพศสภาวะจะมีสาเหตุจากอะไรก็ตาม ไม่ใช่สิ่งสำคัญ ตราบใดที่มีความเคารพตนเอง ไม่เกลียดตัวเอง มุ่งมั่นทำความดี พยายามพัฒนาตนอยู่เสมอ จนมั่นคงอยู่ในธรรม ย่อมมีชีวิตที่ผาสุกและเจริญงอกงามอย่างแน่นอน คำถามที่ 14 ลูกเกิดเป็นเพศที่3ในชาตินี้ กายเป็นชาย ใจเป็นหญิง ตัวลูกเองเคยอกหัก ทำให้ลูกสนใจธรรมะมากขึ้น อ่านบทความธรรมะ หลักธรรมคำสอนของเพจธรรมะต่างๆ ทำให้มีสติมากขึ้น รู้ว่าเมื่อเกิดมาก็ควรใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ทำกรรมดีละเว้นกรรมชั่ว ลูกมีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมมากตอนนี้ รู้สึกไม่อยากทำบาปเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการผิดศีลข้อ3 จึงเกิดความทุกข์ใจและสับสนว่าชีวิตควรจะทำยังไงต่อไป ควรจะบวชดีไหม เพราะตัวเองก็มีความศรัทธาตั้งใจจริง อยากหาคำตอบให้กับชีวิตตัวเอง ไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝง คนที่เป็นกระเทยอย่างลูกจะสามารถบวชได้ไหม ขณะนี้ไว้ผมยาวแต่ยังไม่ได้แปลงเพศ ไม่ได้เสริมหน้าอก หรือควรจะไปปฏิบัติธรรมแทนการบวช ลูกไม่ปรารถนาการเวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้ คำตอบ คนเราไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ควรยอมรับตัวเองอย่างที่เป็น แม้สิ่งที่เป็นนั้นจะนำความทุกข์มาให้ในตอนแรก แต่ถ้าเกี่ยวข้องให้ถูกต้อง มันก็ไม่อาจทำความทุกข์ใจได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความเจ็บป่วย ความยากจน ความพิการ หรือเพศสภาวะที่ไม่เหมือนคนอื่น ธรรมะมีความสำคัญตรงที่สามารถช่วยให้จิตใจก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นไปได้ รวมทั้งก้าวข้ามสิ่งสมมุติอื่นๆ เช่นความเป็นหญิง ความเป็นชาย กระทั่งก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ และความเป็นตัวฉัน เป็นนั่นเป็นนี่ ดังนั้นอาตมาจึงอนุโมทนาด้วยที่คุณมีใจใฝ่หาธรรม และอยากปฏิบัติธรรมให้เกิดผล ในชั้นนี้อาตมาอยากแนะนำให้คุณปฏิบัติธรรมในสภาพฆราวาสไปก่อน อย่าเพิ่งปักใจว่าจะบวช เพราะการบวชนั้นมีเงื่อนไขมากมาย ซึ่งอาจทำให้คุณไม่อาจปฏิบัติธรรมได้อย่างสบายใจ ระหว่างที่ปฏิบัติธรรมก็ขอให้มั่นคงในศีลห้าเป็นอย่างน้อย หากทำได้ต่อเนื่องคุณจะเห็นผลและเกิดความมั่นใจในธรรมมากขึ้น กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์